คนไทยจากเมืองเล้าก่ายชุดแรกที่จะได้เดินทางกลับประเทศไทยพรุ่งนี้มีทั้งหมด 41 คน วันนี้ตัวแทนกองทัพสหรัฐว้าที่ดูแลพวกเขาอยู่ก่อนหน้านี้ส่งมอบการดูแลต่อให้กับกองทัพเมียนมานะคะ พวกเขาเดินทางจากเมืองเล้าก่ายผ่านพื้นที่รัฐฉานตะวันออก มายังเมืองยางตอน 11 นาฬิกาค่ะ มาถึงจุดนั้นก็มีการคัดแยกซักถามดำเนินการตามขั้นตอนของทางการเมียนมา สำหรับแผนการเดินทางจากนั้นจะเดินทางมาที่จังหวัดเชียงตุง จุดหมายปลายทางของคนไทยกลุ่มนี้อยู่ที่จังหวัดท่าขี้เหล็กตรงข้ามกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายของไทยค่ะ
ด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากกระทรวงกลาโหมนะครับถึงแผนการรับคนไทย 41 คนกลับประเทศคาดว่าจะเดินทางมายังจุดนัดพบบริเวณชายแดนท่าขี้เหล็กในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับแล้วก็ได้พูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงโดยจะพยายามช่วยเหลือคนไทยที่ยังคงติดค้างอยู่อีกกว่า 200 คนให้กลับไทยได้ทั้งหมดครับ
เวลาประมาณวันหรือ2วันวันที่16 17ก็ได้มีการพูดคุยแล้วกับทาง ฝ่ายความมั่นคงนะครับก็มีการจะลำเลียงกลับมานะครับ
ส่วนที่เหลือเราก็ยัง
ก็พยายามต่อไปนะครับ
ในจำนวนคนไทย 41 คนมี 24 คนนะครับที่ขอความช่วยเหลือมาที่มูลนิธิอิมมานูเอลองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์ระหว่างประเทศขอความช่วยเหลือมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนครับรูปแบบเหมือนกันครับก็คือสมัครงานผ่านทาง Facebook และ TikTok จากนั้นนายหน้าก็ให้เดินทางด้วยเครื่องบินไปที่สนามบินดอนเมืองต่อเครื่องบินอีกทอดหนึ่งไปที่สนามบินมานาเลพอไปถึงก็จะมีคนเอารถมารับเข้าไปในเมืองเล้าก่ายครับไปที่ตึกรูปเลข 9 บังคับให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์หลายคนถูกทำร้ายร่างกายด้วยครับ
ตอนนี้มีคนไทยเมืองเล้าก่ายที่รอความช่วยเหลือให้เดินทางกลับประเทศไทยนะคะ คาดว่ามีประมาณ 295 คน ในจำนวนนี้ 165 คนอยู่ที่โรงเรียนที่ดัดแปลงเป็นโรงพยาบาลสนาม ส่วนอีก 68 คนอยู่ที่โรงแรมในเมืองเล้าก่ายค่ะ มีอีก 2 คนยังรอคอยความช่วยเหลือออกมาจากสถานที่ทำงานในกลุ่มอาคารรูปคล้ายเลข 9 ส่วนอีก 19 คนกระจายอยู่ตามจุดต่างๆในเมืองเล้าก่ายนะคะ แต่ยังระบุพิกัดที่ชัดเจนไม่ได้ และก็มีกลุ่มที่เราได้ประกาศข่าวดีไปในวันนี้ 41 คนกำลังจะได้กลับไทยพรุ่งนี้ค่ะ